ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปจับกันลาวจับกันไม่หยุดฝ่ายปกครองค่ะบุกจับร้านขายบุหรี่เถื่อนในหาดใหญ่นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสรรพสามิตและก็ตำรวจค่ะเขาบุกเข้าไปจับกุมร้านขายบุหรี่เถื่อนรายใหญ่ในเมืองหาดใหญ่ยึดของกลางพร้อมเงินสดจำนวนมากค่ะ
อืม
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่รวมกับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตภาคที่ 9 และก็ตำรวจสภ.หาดใหญ่ค่ะภายใต้อำนวยการของนายชาวกิจสุวรรณคีรีนายอำเภอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาวางแผนกันไปหล่อซื้อและก็จับกุมร้านขายบุหรี่หนีภาษีที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งเป็นร้านที่ไม่มีชื่อนะคะ
ค่ะ อืม
ตั้งอยู่ที่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์1เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งเป็นร้านที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะโดยขณะที่เข้าไปจับกุมนะคะเจ้าหน้าที่อสเนี่ยต้องใช้วิธีมุดเมื่อเล็กเดียวเนี่ยนะมุดเข้าไปทางช่องเคาน์เตอร์
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปในร้านเนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้เข้าไปนะคะจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยึดบุหรี่เถื่อนหลายยี่ห้อที่วางจำหน่ายอยู่ในร้านจำนวน48ยี่ห้อ 5,036 ซองภาย18สำรับบุหรี่ไฟฟ้า46ชุดเงินสด 45,090 บาทแล้วก็ควบคุมตัวพนักงานชาย2คนแจ้งข้อหาพนักงานขายนะคะ2คนแจ้งข้อหา3ข้อหาค่ะ
อืม
รวมกันขายหรือว่ามีไหวเผื่อขายสินค้าหนีภาษีพรบสรรพสามิตรวมกันซ่อนเร้นจำหน่ายสินค้ามิได้ผ่านศุลกากรพรบศุลกากรรวมกันจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยผิดกฎหมายพรบคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
ก็ไล่ข้อหาเลยทีเดียวนะคะทางนี้ค่ะการเข้าจับกุมร้านขายบุหรี่เถื่อนในหนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการร้องเรียนนะว่าร้านแห่งนี้เนี่ยลักลอบเปิดขายบุหรี่เถื่อนรายใหญ่ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานหลังจากเจ้าหน้าที่เขาได้มีการกวาดล้างจับกุมร้านขายบุหรี่เถื่อนในเมืองหาดใหญ่ไปแล้วหนหนึ่งค่ะก็เลยได้สนธิกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะวางแผนล่อซื้อแล้วก็เข้าจับค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะนี่
ค่ะ นี่เขาไม่กลัวกันเลยนะเพิ่งจับไปแหลกลาสุดดีคือกวาดไป2-3ร้านถ้าใครที่ได้แลกเขานะคะคือเป็นร้านใหญ่ๆในหาดใหญ่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยจับไปประมาณ2-3ร้านได้
พันรือ ใช่ อืม
ผ่านไปไม่ถึงสัก2-3
ใช่
เดือนดีซะมาแล้วล่ะ
แต่ว่าคนสำคัญก็คือคนซื้อค่ะถ้าว่าคนซื้อเนี่ยยิงไปซื้อมันก็เป็นเหมือนการสนับสนุนน้องด้านี่นะคะเป็นกฎหมายนี่ภาษีนี่เลยลองเลยเจ้าหน้าที่ต้องมุด
ค่ะ ใช่ ต้องหมดกันเพราะว่าคือบอกให้เปิดแล้วไม่ยอมเปิดกลัวไงก็เลยต้องหมดกันแบบนี้เลยนะคะ
กระจกเข้าไปนี่ ใช่แล้วนะคะนี่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาในพื้นที่นะถ้าพบเห็นแบบนี้แจ้งตำรวจเลยนะคะ
แจ้งได้